นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนอ่ามีหลายคอมเมนต์ใน TikTok ถามผมมานะว่าสอนสตรีม โอ เอ็ม อี ใน TikTok หน่อยนะครับผมผมก็จะมาสอนนะแล้วก็วิธีนี้ผมได้มาจากเพื่อนผมมานะครับก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนคนเดียวกันที่สอนผมมาลบโทจันนะครับผมก็เป็นคนเดียวกันนะก็คือวันนั้นอ่ะผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเขาจะไปสอนนะครับก็คือวันนั้นอ่ะ ผมไลฟ์ใน TikTok เอ้ยไลฟ์ใน YouTube นี่แหละแต่คนดูไม่ค่อยมีนะครับผมและเขาเลยแบบว่าถ้าคุณลองคุณคุณคุณลองไลฟ์ใน TikTok ดูดิ ผมก็อ้าว TikTok ไลฟ์ได้ด้วยเหรอวะผมก็ไม่รู้นะแต่จริงๆผมก็เคยเห็นไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์แต่ผมนึกว่าไลฟ์ได้แค่ในมือถือ ก็คือจะมาสอนขั้นแรกคือต้องมี TikTok Studio นะครับผมก็เป็นแอปนี้นะครับ TikTok TikTok Live Studio นะครับผมก็คือโหลดมาเลยนะแล้วก็กด run นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าจัดกล้องไปแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นแบบที่ผมทำแล้วกันนะครับเนาะ รอรอสักครู่นะครับผมคอมคอมช้านิดนึงครับ รอกำลังเข้านะครับผมแอปแอป TikTok Studio นี่ก็ค้นหาใน Google ได้เลยเปล่าเดี๋ยวลองหาให้ครับ TikTok Studio นี่ครับผมดาวน์โหลด TikTok Studio ดาวน์โหลดได้เลยนะครับกดเข้ามาใช่ไหมแล้วกดดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวกดให้ดาวน์โหลดให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยลบทิ้งนะครับ นี่นะผมแล้วกดรอสักครู่นะครับแล้วกดดาวน์นะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งเด้อ แล้วกดเปิดขึ้นมานะครับผม เห็นไหมกำลังดาวน์โหลด TikTok Studio เอ้าผมโหลดมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยก็กด yes นะครับผม รอก่อนนะครับ อ๋อมันรันอยู่ ไม่รู้ว่าผมโหลดมาแล้วไม่รู้มันจะโหลดซ้ำได้ไหม <laughs> มันได้ไม่ได้นะผมก็คือโหลดซ้ำไม่ได้นะแต่ก็ ให้ผมลบเหรอ คุณลงทุนเอาผมลบให้พวกคุณเลยแล้วกัน ก็คือบางคนแบบว่าอยากอยากสอนตั้งแต่เริ่มจน เป็นเลยอ่ะเดี๋ยวสอนตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมก็หา TikTok Studio เดี๋ยวลบให้ดูก่อนแล้วครับ อ่าผมลบแป๊บนึงนะครับผม ก็คือลบแล้วนะครับก็คือเปิดแอปเมื่อกี้ครับผม นี่นะ กด yes นะครับผม แล้วกด in in insane นะครับผม now นะครับก็คือดาวน์โหลดตอนนี้เลยนะครับผม รอสักครู่นะครับผมก็ ดูเรื่อยๆเด้อชิวๆนะครับ กด Open นะครับก็คือการเปิดนะครับผม กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับก็รอเป็นหน้านี้ก็รอสักครู่นะครับผมก็ เราสักครู่นะครับผมก็เดี๋ยวเกริ่นต่อเลยแล้วกันก็คือเพื่อนผมอ่ะก็ไลฟ์ใน TikTok เหมือนกันเขาไลฟ์เป็นไฟเอ่อ เรียกว่าอะไรวะ Free Fire อ่าไลฟ์เป็น Free Fire นะครับผมผมก็ถามนะว่าไลฟ์ยังไงเขาบอกว่า ถ้าคุณดังในอันเนี้ยแม่ยกอะไรอ่ะ donate ให้คุณเยอะเลยนะผมก็อ๋อจริงเหรอเพื่อนผมก็อยากทำอะเนาะเพราะที่ไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube ผมไลฟ์มาไอ้เหี้ยเกือบสี่ห้าเดือนแม่งไม่มีคน donate สักอันเลย ก็เลยแบบ เขาก็พูดมาดีๆนะผมก็ หวานเจี๊ยบพูดอย่างเงี้ย เขาพูดอย่างนี้จริงๆนะเว้ยแต่วันนั้นอ่ะผมอ่ะอ่าไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าผู้ติดตามผมไม่ถึงนะครับผู้ติดตามต้องประมาณร้อยขึ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผู้ติดตามเพื่อนผมมันหนึ่งพันไง จริงๆก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักหรอกแต่ไม่รู้ว่า รอรอสักครู่นะครับ ไม่มี ก็คือกดเข้าเริ่มอ่าแล้วก็เข้า TikTok ของท่านนะครับผม เข้าเลยครับ อย่างผมก็เอาแบบโปรเจกต์โปรเจกต์เจษฎากรนะครับผมก็เป็น TikTok ผมเองก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok นี้ด้วยนะครับเป็น TikTok ช่องหลักนะครับ ติดต่อบราวเซอร์เบอร์ได้คืออะไรอ่ะ ใช่ป่าวะอันนี้เปล่าวะ TikTok อันไหนนี่เพิ่งนะครับ TikTok กูมันอันไหนวะ ก็อันนี้นี่ จะลืมรหัสด้วย อ่าแป๊บนึงนะครับคนดูเดี๋ยวขอคัดกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสแกนโทรศัพท์เข้ากัน จำรหัสไม่ได้ครับโทษทีครับ ก็คือเราสามารถสแกนในโทรศัพท์เข้าได้เลยนะครับก็คือกดสแกนตรงนี้นะเหมือนสแกนไลน์นะครับ อนุญาตนะครับ เรารอ TikTok เข้าสักครู่นะครับผม นี่ครับเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบครับยืนยันการเข้าสู่ระบบ สำหรับเดสก์ท็อป ทำไมมันเข้าไม่ได้วะไม่ใช่ รอก่อนครับ ใช้โทรศัพท์ของคุณเพื่อสแกนรหัส คิว อาร์ หรือ เราได้แล้วครับได้แล้วครับโทษทีครับโทษที นี่ก็ใจร้อนตลอดเลย มาต่อเลยดีกว่าครับ นาฬิกาตก ก็มาหน้านี้เลยนะครับผมก็ ต่อไปก็คือ เป็นอ่า อันนี้ปิดออกไปเลยนะครับ ปิดออกไปเลยลบออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมผมนะลบออกเลยครับต่อไปก็เหลือแค่อันนี้เป็นแนวตั้งนะครับผมแล้วก็กดตรง เพิ่มที่มา เพิ่มที่มาเหรอ อันนี้คือเดสก์ท็อปเนาะ นี่ก็ได้นะ อันนี้ก็คือกล้องเรานะครับผมก็ ผู้ติดตามของขวัญ ผู้ติดตามอ่ะงั้นเรา หนึ่งพันหนึ่งหมื่นล้านเนี่ยหนึ่งหมื่นครับ เออหนึ่งหมื่นเลย global ก็คือเดี๋ยวจัดให้ดูก่อนนะครับผม เพลงนี้เพลงเหรอ อ่ะเป็นหลอดแล้วกัน นี่เป็นแถบนะครับ ไม่เอาหรอกอันนี้เอาเป็นนี้แล้วกันนะ แล้วก็แบบสีด้านครับอันนี้ก็เป็นผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเอาเป็นสีอ่า สีขาวแล้วกัน สีพื้นหลังครับ สีพื้นหลังไม่ต้องต้องเป็นสีดำครับผมดำดำดุดำดุนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ นี่ดำนะดำดุดอ่าแล้วก็อันเนี้ย แถบเนี้ยเป็นสีส้มเนาะ สีส้ม นี่ก็เป็นสีแดงเหมือนกันดีกว่านะเออสวยดำดุเส้นขีดเหรอนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเส้นขีดนี้ก็เอาเป็นดำแดงแล้วกันนะครับเป็นดำแดงเนาะโอ้นี่สวยเลยครับปรับแต่งเป็นสีดำเห็นไหมเท่ไหม เท่มากเนาะแล้วก็ปรับได้เอามาไว้ อืม แคมเมราผมก็เป็นกล้องผมนะอันนี้ก็เป็นกล้องนี้นะ ก็เป็นกล้องอันนี้นะผม หมุนหมุนหมุน กล้องนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็น พิจารณาเพื่อสูงกว่า ทำไมกูปรับเป็นอันนี้ไม่ได้วะ เออ สี่ เค เลย รูปแบบวิดีโอ อาร์ จี บี เหรอนี่คืออะไรอ่ะ ต่างกันยังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็ปรับปรุงนะแล้วเห็นไหมนี่เป็นหน้าเราแล้วข้างบนนะครับผม นี่เป็นหน้าบนข้างบนนะนี่ก็ไปตรงกลางนะครับแล้วก็ ผู้ติดตามไว้ตรงนี้แล้วกันนี่อู้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือเวลามีคนกดติดตามก็จะเด้งขึ้นนะผมก็ไปไว้ตรงหน้าตรงนี้แล้วนะแล้วก็ขยับนิดนึง มันทำไม่ได้วะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ อันเนี้ยเป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพใช่ปะแล้วก็ถ้าอยากเอาแบบดังๆนะ นี่ก็เอาไปเอาช่องหลักเราไว้นะครับ จุ๊บนี่นะครับผม โปรเจกต์นะครับผม แล้วก็ ฝากไว้กับแม่ผมหน่อยละกันจึ๊บแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดปุ๊บใช่ปะ แล้วก็กดคลิก double click ไปครับผม double click นะเอ้าทำไมมันไม่ได้นี่ กดตรงนี้ก็ได้รูปฟันเฟืองนะครับผม รูปฟันเฟืองนะ แล้วก็เลือกไฟล์ครับผมดาวน์โหลดนะที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับเห็นไหม ปรับแต่งครับ ตัวไหนนี่ จึ๊บ ประมาณนี้นะผม โอเคก็ลองไลฟ์กันเลยดีกว่านะครับก็คือเริ่มไลฟ์นะครับผมก็ เอาอะไรแชทอ่ะ เราแชทไม่ต้องมีหรอก กดตรง Global นะผมแล้วก็เริ่มไลฟ์กันเลยนะครับเขียนครับกดเริ่มไลฟ์เลยนะครับ นี่ โอมิคุยได้พร้อม โอ เอ็ม อี คิด คิดถึง คนดู โด หน้าช่อง จึ๊บ แล้วก็ โดเนทนะครับผมก็ปื๊บตรงนี้ใช่ปะ หรือส่งของขวัญก็ได้นะครับไม่ติดนะก็คือเห็นไหมเริ่มไลฟ์กันแล้วนะครับผมก็ไม่มีคนดูนะก็ไปเล่น โอ เอ็ม อี กันเลยดีกว่านะครับ หรือว่าลองเล่นให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะผมก็คือเป็นคลิปของโอเป็นคลิปสอนรับแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปไลฟ์เนี่ย ก็ไปเจอกันใน live stream ผมนะครับในอ่าในแอปแดงนะครับผมก็ไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็สอนเล็กๆน้อยๆนะไปละ